ติดไฟใต้กกบักม่วงพอดีเลย สวัสดีครับ มื้อนี้สบายสบายChannel มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดลาบปลาทอดครับ เป็นปลาโจกปลากั้งครับมื้อนี้ อันนี้สับแล้วเรียบร้อย ทอดสิสุกแล้วครับ แล้วจะมาเบิ่งวิธีการลาบ มาลาบสู่กันกินครับมื้อนี้ ผมจะเอาปลาขึ้นพักเอาน้ำมันก่อนมื้อนี้ ปลาเริ่มกรอบแล้ว อ่ะ มื้อนี้เอาปลาทอดลง คน ฟังเสียง ฟังเสียงกรอบแฮง
เพิ่นไปเฮ็ดคลิปแม่นบ่นี่
หลายเลยครับ แล้วก็